สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง Preview กันนะครับ กับเครื่องขัดไฟฟ้าตัวล่าสุดจาก Dsiae นะครับ เราลองดู ไปพร้อมกัน โอ้ข้างๆดู มีการไดคัดไดคัดมาโอ้โหอลังการ อ่ะ มา พึบ ในกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับโอ้ยมีกล่องให้ด้วยเหมือนกล่องครีมเลยแต่ยาวขึ้นปึ๊บเปิดมาก็จะมีสติ๊กเกอร์แล้วก็มีกระดาษทรายมาให้สองชุดมาเราแกะดูเลย เป็นแบบนี้นะฮะ หน้าตาเหมือนกันแต่แค่คนละเบอร์มีหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพันให้ช่วงหยาบมาที่จริงถึง หนึ่งพัน ก็ ใช้ทำสีได้แล้วนะเปิดมาอีกอันนึง อันนี้น่าจะเป็นแบบหัวแปลกๆหัวแหลมหัวเล็กอะไรอย่างนี้น่าจะเบอร์เดียวกันนะถึง หนึ่งพัน เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบยิบย่อยมาดูกันที่กล่องนี้นะครับก็จะมีหนึ่งตัวเครื่องหนึ่งสายชาร์จแล้วก็หัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหัวก็จะเป็นหัวเล็ก หัวแหลมหัวสี่เหลี่ยมนะครับหัวสี่เหลี่ยมหัวโค้ง นี่เป็นแบบโค้งเลยอันนี้เป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับปึ๊บนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่ อันนี้อะไรสี่เหลี่ยมอันใหญ่ขึ้นกว่าอีก แล้วก็โค้ง ที่ใหญ่ขึ้นถือว่าครอบคลุมเลยต่อมาเป็นตัวเครื่องขัดนะครับวัสดุก็ พรีเมียมหรูหราสมกับเป็น Dsiae เหมือนเดิม ขนาดก็ ยาวมากประมาณเกือบคืบหนึ่งเดี๋ยวเรามาเปิดดูปุ๊บ ฝาก็ค่อนข้างแน่นแล้วก็กด เปิดตรงนี้อืมนี่ก็จะมีสีสันบอก ซึ่งสีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า มันคืออะไรไอ้ลุงลุงเนี่ย แต่ว่าไอเนี้ย เขียวๆอ่ะกูหยุดก่อนไอ้เขียวๆเมื่อกี้น่าจะเป็นแบตตรงนี้ มันมีบอกอยู่นี่เนี่ยสีเขียวคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีแดงคือศูนย์มันก็ไล่ไปเรื่อยๆมันก็เปลี่ยนสีไปถ้าเกิดแบตจะหมดนะแต่ไอเนี่ยไอ้ลุงกินน้ำเนี่ย มันบอกอยู่ของมันว่าเนี่ยมีโหมดของมันเนี่ยเปลี่ยนสีอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวต้องไปไปศึกษาในเว็บของเขานะฮะว่าแต่ละสีเนี่ยมันใช้ยังไงแล้วก็ต้องกดยังไงด้วยเพราะตอนนี้มันมีปุ่มเดียวมันอาจจะกดสองทีสามทีอะไรเงี้ยนะลองสักหัวหนึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายมาก เสียบเลยฟึบ นี่มันก็จะอย่างนี้ สั่นขึ้นลงเราก็เอากระดาษทรายที่เขามีให้นะฮะก็ดูว่ามันใช้ตัวไหนก็แกะปุ๊บมาแปะตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วก็เอาไปขัดชิ้นงานนะครับตามเบอร์ของมันสำหรับใครที่ต้องใช้เนี้ยแล้วมันติดเบอร์ละเอียดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ขี้เกียจมานั่งแกะนั่งอะไร มันมีหัวขายอ่านี่เป็นชุดมันก็มีแปดหัวเหมือนกันเลยกับตัวนี้ใครอยากติดอันนี้สี่ร้อยทั้งชุดอันนี้เป็นเบอร์แปดร้อยทั้งชุดพันหนึ่งอันทับสามชุดอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมานั่งแกะไอ้ตัวนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะก็วันนี้จบการ Preview เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามา ลองใช้กันแบบถูกต้องถูกวิธีกันในแกะกล่องรีวิวเทปหน้าครับผมขอบคุณครับ